ให้เอาบ่เอายายบัวก็ให้บอกให้เอา
ฝนกระตก สำบายดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับโอ้ยฝนตกเด้อมื้อนี้ คักหลาย อาหารการกิน อาจสิบ่ได้เข้าใกล้ร้านเพิ่นปานใดค่านำร่ม มือหนึ่งถือร่มมือหนึ่งถือกล้อง ใครเนี่ยแต่กุ้งนี่ล่ะบ่ย้านฝน ย้านอยู่บ่ <laughs> คนขายก็เปียกดิ แต่ยังมากินแม่ โอ้หลายอย่างหลายแนวเลย กุ้งน้ำโขงมาประจำครับทุกเสาร์วันอาทิตย์ โอ้ย โล่งโจ้งเลย ทั้งฝนทั้งลมบัดนี้ เอาสู่ชีวิตขนาดครับพ่อค้าแม่ค้า อยู่ไสกะเอาพี่น้องกำลังใจคือเก่าครับ เราเบิ่งอาหารการกิน มื้อนี้ตลาดเช้าวันอาทิตย์ครับบ้านหัวนา อำเภอเขมราฐครับอุบลราชธานีบ้านเฮาครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆ โอ้ยทั้งลมทั้งฝน คักอีหลี มาอยู่ตัวนี่ใส่กรองนี่ฝนเราก็มาคือเก่า โอ้ยแห้งๆกว่าเก่า แห้งๆกว่าเก่าบ่นี่ <laughs> คือว่าเอาขามาตั้ง
เจ้ากระสู้ๆกันเนาะ
ว่าหันบ่ตก
พอฝนตกเจ้าก็
ว่าหันมันว่าหันมันเศร้าล่ะ ว่าสิไปอยู่ หันได้ไป สิไปอยู่สิฝากบ่ สิไปอยู่ผมสิไปอยู่
แต่ยายเปรี้ยวยายเปรี้ยวแล้วยังไปเลยอ่ะ
หาหมูหาพวก หาหมูหาพวกก่อน อุ้ย <laughs> เบิ่งวิธีการลบลมกันโลด อุ้ย
ตกมาอย่างเศร้าโศกา
ชื่อซอยกองหนึ่ง มักอีหยังก่อนนี่
มักมวยนะมักมวย
มักอีหยังเกาะ
เฮ้ยนี่มักมวย
ครัวแล้วบ่
คั่วแล้วแล้ว
เอาเอานี่ซะสันนี่แนวได้กินโลดนี่
ต้มแล้วก็มึกก่อนคั่วอีกเลยหั่น
คันว่าบักหอยมันก็เอาไว้ได้อยู่อันนี้เอาสีซะนี่ซอยนี่
คือหมูก่อนนี่
มันคือหมักกออยู่วะบักหยังเกาะ
คือบักก่อนคือบักมวย
บักหยังมวย
บักมวยแต่พ่อแต่แม่เขาก็เอิ้นบักมวยนั่นล่ะ
มวยแล้ววะมวย
มวยมวยบ่แม่นห่วย
บ่
มวย
มวย
เอาไปเถอะเอาเขาถือยาก
บักหอยบ่เอาบอกบักหอย นี่เอาไปใส่ตำหมูหุ่งนี่เบิ้นพอดีแสบ
หอยใส่ตำบักฮง คุณถามผู้ตำทั้งหลังผม
อืมใส่ตำหมูหุ่ง
<laughs> มากับแม่บ้านครับวันนี้พุทธลม
พอกินแต่แสบพอดีอ่อนนะมันมันคอย
หาเบิ่งแม่ค้าตากฝนก่อน
เออ
ตัวบยานฝนก็จะเป็นผักกระแยง
แม่งมาอยู่บ่
มา
ได้โต๊ะขายถูก สิบบาท
โพดโพ่แม่ใหญ่ เรามาเหมาโดยเฉพาะโอ้นะเต็มไม้เต็มมือ สู้ชีวิตขนาดพ่อค้าแม่ค้า เอากระสิเลาะเบิ่งนี่แหละครับเอาบรรยากาศโอ้ย
ถ่ายฝนตกผมก็เศร้าถ่ายเลย
เศร้าบ่ได้
เออเศร้าอะไรมาอุดหนุนอุดอุดหนุนมาแล้วนี่
บางหันมันบ่ตก <laughs> เอาทีละ
ซอยกันตัวฝนตก
เจ้าของบ่ลงมาเนี่ย
น้องบ่มาบ่มื้อนี้
พี่จับ พี่จับขวบเนี่ย
โอ้ย
เอารวมเนาะ
ผมตื่นมาบาง
ก็ไปนอนใหม่
ตีสองตีสามน่ะมันตกบักอย่างแห้งเลย
อุ้ยแห้งแห้งแห้ง
เบิ่งกาบมันโอ้บ่เศร้าคักๆคันไปคือสิหอบแลนหอบแลนอยู่ว่าก็เลยโอ้บ่เอา
อยู่บ้านไงแห้ง
อันเมื่อย
เอาดูนะ ขนมต้องซื้อตุ้นไปแต่ละร้อยแต่ละหมื่นเพราะอะไรมันไกลร้านค้ามันหอมนะ
เราเอาบรรยากาศเด้อมื้อนี้ ฝนตกห่ำแล้ว มาขอก็มี
นี่ได้มาขอ
สาวบาท โอ้หาเราเบิ่งพ่อค้าแม่ค้าครับ ปูปลาหน้าน้ำก็ยังมีคือเก่าล่ะพี่น้องยามนี้ แม่หมู ฝนตกก็บ่ได้อยู่ได้เศร้า สู้คือเก่า กำลังใจกำลังใจ โอ้ใหญ่เป็นใหญ่ จาระเม็ดวะแม่นอยู่บ่
แม่จ้ะ
จาระเม็ดครับหัวปลาบึกบ่เอื่อย
แม่น
หัวปลาบึก
ปลาเพาะปลาเพาะ
ปลาเพาะบ่
แม่น
ซื้อไปต้มยำ
แม่นจ้าซาบาทซาบาท
จาระเม็ด เอาอีกแล้วทั้งนั้น
หอบหัวเจ้ามาของหัวหนึ่ง
หัวหนึ่งว่าสันแล้ววะ
ที่นอนหัวป่ะแม่
เออหอหัวของกาย
ขึ้นหอดหัวเจ้าแล้ววะหัวปลาแล้วแม่เนาะ แล้วบอกว่าสุด
เจ้าบอกกันง่ายๆ เอาน้ำเหล้าหน่อย หัวเจ้ากันแม่
บุย
แล้วมันฝนแห้งตก
เหนืองามงาม
น้ำเลยเปล่าขายมันก่อน
<laughs> มันสิลอยน้ำเนี่ยติ
แม่น
ป่ายงป่าย้อนกบไห้กบหน้า โอ้ย หักขาเราบ่นี่
หักแล้วครับ
หักแล้วอู้กบหน่อย
หาขายเดี๋ยวก็กินได้ได้กบ
กบหน้าคือกบเลี้ยง
กบหน้าเยอะ
กบหน้านี่เนาะ มันตัวบ่ทอกันปานใด
นี่ตูน
อันบ้านเฮาโลเท่าใดอ้ายขายจังได๋
ขายขีดละเศร้าโลละสอง
ขีดละเศร้าโลละสองร้อยโอ้ยทั้งลมทั้งฝนบัดนี้
ปากหน้าเขามาจมมาสี่พ่อแม่แค่หรอพ่อกบหน้ากบหน้า
กบหน้ากบหน้า
ไปกี่ต่อไปคนที่มาซื้อยังไงไทยอีกจ้า
คักเนี่ย โอ้ยปวดโพดได้พี่เนาะ บรรยากาศบ้านเฮาครับ ยามเช้า กะเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งครับฝนตกกะอยู่กะหาคือเก่า
อยากจะเมื่อเฮือนนี่ล่ะ
อืมเปียกกะเมื่อเหือนแล้วล่ะวะ พริกกะเปียกเบิดยังก็ได้ บรรยากาศฝนตกห่ำ คักเนี่ยวันนี้ยังวะ เอาปลายังกว่านี้ปลาเครื่องหรือปลากดเขาเอิ่นปลาเครื่องบ่ นี่เด้ปลาดูดิปลากดบ่เนี่ยเออปลากดครับ ปลากดปลาลาดโอ้เราได้ปลาลาดนำบ่เนี่ย อือหือ คันตัวใหญ่ๆเนี่ยว่าเป็นงูได้เนี่ยเตือนเป็นเตือนได้เนี่ยคันเห็นในน้ำนี่โอ้ยเนาะปลาลาดว่าผมว่ามันตัวไล่ๆนะ
เคยเห็นอยู่ไหน
เคยเห็นอยู่บ่บ้านเฮาเด้อ
หอยเออ
อุ้ย โดดตึบแล้ว
เคยเห็นอยู่นี่นั่นน่ะ
คันเห็นถือกม่องนี่ยกม่องขึ้นมาจังหน่อยนี่อุ้ย ฝนตกก็หยุดบ่ได้
หยุดบ่ได้ฝนตกก็ดีแม่ค่ะหยุดบ่ได้
ฝนตกก็ได้มาคือเก่า
ผู้กินก็หยุดบ่ได้คือกัน
แม่รอดก็ปาดมื้อนี้คือหลายแท้แม่หัวปลาเจ้า
หลายแต่ว่าฝนทำแม่ค่ะเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ย ผมมันเสียแต่บ่มีผู้ต้มให้กินท่านละ คันซื้อกินน่ะใครแน่ อู้หลายอีหลีครับ หัวเท่าไหร่ล่ะแม่
กองละห้าสิบค่ะสี่หัวห้าสิบค่ะ
กองละห้าสิบเด้อครับน่ะสามหัวสี่หัวเห็นบ่น่ะ ห้าสิบบาท ถือหัวละสิบกว่าบาทนี่แหละไป ปลาตองปลาโจกปลาอีตุปลาเพียครับนี่เขาเจ้าเอื้อน
ว่าปลาลาย
ไม่ยังไรแม่นะเขาก็มาบ่นาน เรียกเอาโลดสิลงไซก็ได้คนโล่งโจ้ง ยามมาใกล้ๆหมู่พี่ มันจังมีหมู่ <laughs> ได้ยังมากินเถอะ
สื่อของมันไกลให้ลูก
บ่ หันหันซื้อซอยเพิ่นนะฮะ ซื้อยังก็ได้ ซื้อยังก็ได้ซื้อซอยแล้ว เอายังเอา คือ
เป็นไฟเบอร์เกอร์จ้า นักเก็ต
จังไดสรุปบ่ได้ขาย
ไอ้เก่ง
คือบ่เปิดร้าน
บ่แล้ว ฝนตกปานนี้ สร้างว่าเดี๋ยวมาเลาะวันนี้ก็โอ้ยปวดโพละ จะอีหยังไปหยังตกตั้งแต่ตีสองพุ่นตีสามพุ่นน่ะ
เอาขนมจะถ่ายรถไว้ลงของเสาไอ้พิษเพิ่นเออเอาขนมเข้าตลาดก่อนแน่บ่มีขนมมานำซ้ำโอ้นาย
เอา ไอ้ยืนไอ้ลักไอ้ลักยืนอยู่น้ำมันนี่
คือจะใส่ตัวนี้ไปไหน
ไอ้ลักยืนน้ำมือยิงที่ละไป
บ่ได้ฟันไว้บ่คือบ่ได้ขายคือ
ต้องต้องบ้านนะคะค้ากันมีเด้อ
สังเกตจากหมวกก็หลด ขายคือเก่ามาคือเก่ากับหอยหอมน้ำเพิงกบ มันแห้งซืนไปเรื่อยได้กบนี่ อาหารกะสิมาบ่เต็มที่บ่จัดเต็มปานใดเพราะว่ามันฝนมันตก แล้วฝนกำลังสาดลงมา ทุเรียนเด้อครับทุเรียนทุเรียน ฝนตกก็แจกไปโลดเป็นหยัง
ฝนตกมันหนึ่งเก่าเลยนะ
ปลาหยังตัวใหญ่ๆหั่นปลาโจกบ่แม่นอยู่บ่ ครับ อันตัวไล่ๆปลาหยังก็คือปลาเอิญนี่เนาะอีกตัวนึงอะเนาะไล่ๆขีดเนาะ โอ้ปลาเอิญครับ มื้อนี้ใส่ถุงไว้เลยมื้อนี้ ร้อยเจ็ดสิบบาท
แต่กินว่ากินทุเรียนจังแค่แบบ
เราหายังมากินพวกนี้
มาหากล้วย
หากล้วย อันนี้กล้วยดิบน้ำเหล้าฮะ
กล้วยดิบอยู่ทางหลังยกมา
กล้วยดิบมันบ่ทันสุก <laughs> เอาว่าบวมเอา พาเราเบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับอุ้ยฝนตกค่ำ แม่มะม่วงส้มบ่แม่
ผมว่าสม
ส้มอีหลีส้มส้มหวานตาอยู่บ่ ส้มอีหลีเอาถุงหนึ่งเด้อ
แต่บ่แห้งค่ะ ก็แซ่บเอ้าถึงอยู่ใส่
พอดีกินส้มเนาะ
แม่น
อุ้ยจนน้ำไหลพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะ นี่ล่ะบรรยากาศยามฝนก็ได้ชีวิตพ่อค้าแม่ค้า ผู้ใดก็สู้เบิด ยังยิ้มได้ยังหัวเซย
วะ
จักบาทละแม่
เจ้า อันถุงสี่หน่วยก็มีเลือกก่อนนั่น
เอาเอา จ่ายเงินไว้ฝากไว้พร้อมเด้อ
ต้นนี้มันเอาสี่หน่วย สี่หน่วยมันงาม ม่วงก็ฝาก ของอันนั้น
ผักบุ้งอหย่างคืองามผักบุ้งอันผักบุ้งแก้ว
แม่นเขาเป็นแก้ว
บักม่วงเด้อเอามาเออมาหลายผู้ถือแม่
โอ้ยพูดถึงเลือดค่ะก็บ่บาปลูก
เอาเอาไปไว้กับมัน
อันนี้
อันนี้ก็ได้ตัว
ทอดหลาย
เอาเงิน
เอาเงินทอนนี่ เอาไปยาลูกคน
อันอยู่แล้วแม่นะครับ บู๊ย บ่มีโฮมเลยตัวผู้นี้ <laughs> ไอ้เสี่ยงเอากล่องหนึงไอ้เสี่ยง เอายังก็ได้กล่องหนึง มาเอาเด้อ <laughs> สิไปอยู่สิไปอยู่ มีแต่แนวงามๆคักๆคักบ่คักแม่ค้าพุ่นนะ เปียกเป็นเปียก ลุยเป็นลุย
เนี่ยค่ะว่าไม่รู้ตกหนา
ฝนตกก็ได้มา
คือขายหลายแถบมะเขียบเจ้าบาทแม่ สามสิบบาทมะเขียบเพิ่มคือเก่า
ไปจ้างร่องน้อง
พริกเปียกก็มี
เขาหน่อไม้ให้เพียน
เท่าก็มีเท่าปั้นน้ำบางละลาแต่ว่ามันนั่นถึกน้ำไหม <laughs> แต่ละคนครับสูเป็นสูครับ ขวดน้ำจนไหลเตียน เมื่อกี้ล่ะ ซอยหยังเนาะมื้อนี้เนาะคือว่ามีแนวซอยเนาะ เอาหยังล่ะซอยบัดนี้
บ่
บ่ซอยก็ได้ที่ให้ซีบักพริกว่าซั่น เดี๋ยวผมรอมันก่อนครับ เท่าล่อ มากระถินเรา
อร่อยหันบ่มีอะไรยังอร่อย
แห้งแห้งไปเรื่อยบัดนี้ฝน บ่มีท่าที่ว่าสิเศร้า มาขายคือเก่าเนี่ยโทษ สิลงไปอยู่ สมทบทุนก่อน อู้ทางนี้ก็หลายคือเก่าเด้อครับ ไก่บ้านเด้อไก่บ้านมื้อนี้เราบ่ได้ปลาบูใหญ่ได้แต่ปลาบูน้อย
ปลาบูหน่อยมื้อนี้ฝนตกมันบ่เข้า
มันบ่เข้าหรอก
แม่ คันฝนบ่ตกจะเข้าได้ปลา
อืม ปลาบู
ฝนตกมันจะมา ปลามื้อนี้ฝนตกมันบ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นบ่ โอ้ยคือเป็นแนวนั้นเนาะบัดนี้ หน่อไม้หน่อไม้เราขายเป็นคูครับ มัดใส่กันไว้เรียบร้อยแล้ว บ่แบ่งว่าซั่นขายเป็นคูคูจักบาทบุ คูละสองเศร้าบ่แบ่งมันสิบ่ได้หิวแล้ววะเอามัดใส่กันไว้ล่ะ <laughs> บ่ให้ถามแบ่ง ห้างก็มาก็มีข้าวปุ้น
ใส่เฉย
ฝนคือห้ามคักแท้แม่
เป็นจังไหนลูกมื้อนี้แค่ที่เขาโพดหลาย
จักสิเป็นแนวใดดอกแล้ววะต้มข้าวโพดมานำมื้อนี้
ต้มข้าวโพดมานำเห็นคลิปไปทางตลาด เบิ่งโอ้ยต้นเอ้ยแม่อยากกินแกงเห็ดละโงก
มันอัน
ตลาดเห็ดละโงก
มันตกล่ะคือสิเบิดแล้วล่ะคือเนาะ
ตอนตอนเห็ดละโงกออกแม่เบิ่งคลิป
อืมครับ
อันอยู่ใกล้กันคือสิโทรหา เห็นเห็นเลยเห็ดละโงกอยากแกง
หมักเข่งดิบ คือส้นดีแต่ละทางนี่
เดินนะว่าอยากออกข้าวเขา
โอ้ย
หนาว
นี่ของแท้นี่ตื่นแล้ววะละ ตื่นละ ฝนตกว่ามันนี้มีไก่ดำครับร้อยหกสิบบาท วุ้นเส้นฝนตกก็มาคือเก่า ว่าหยุด
แม่น
ว่าได้หยุดได้ย่อน
เงินบ่มี
เงินว่ามี หาผู้เลี้ยงตี เหงือแล้ว สีสันบรรยากาศตลาดย่ำเมื่อเสาร์ครับตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับทุกเสาร์วันอาทิตย์บรรยากาศตอน สายๆจังหน่อยฝนตก กล้วยโอ้ผมได้รอหากล้วยสุกอยู่นี่ดิยังหวีหนึ่ง
เหลือพี่เดียวจ้า
หวีเดียว
แท้ค่ะ
พักติวพักติว
วิดีขั้นอีดีเพ่นบ่ได้เว้าเล่น
น้ำพุ่นหมอเขาให้น้อย เออ
ได้บักพริกมาขายมื้อนี้
แมนแมนพริกก็หอย
ฝนมันตก
ฝนตกฝนตกมีหยังได้หอย
ฝนตกเนียงมากก็ได้มาขายก็เอามาเบิดครับ บักหอยก็งุ่มไว้ล่ะก็เลยได้มา <laughs> คันบ่งุ่มไว้ก็สินอนเว้นนะว่าล่ะ
บ่บ่มาแท้แน่นอนนะคันบ่มีบ่ได้มีหอยนี่
แม่ค้ากำลังมาก็มีได้พี่น้องคนโซนทั้งคนนะ ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับฝนตก วิถีชีวิตก็ยังไปเรื่อยๆครับให้กำลังใจกัน
ขายหมักไอ้ขายเสื้อผ้าเลยสองร้อย
โอ้ย มื้อนี้บ่มีดอกหั่น
อยู่คือกันเว้ย
เสื้อพวกเสื้อผ้าบ่มีมื้อนี้
เนี่ย
บ่มีไผมาเลย
บ่มีไผมา
สู่แต่อีเมียนี่ละวนเรามาขายผัก ใช้ละเปียงไก่เปียงกา <laughs> บ่ไปชลบุรี คือไปถือกส่วงแท้ล่ะ ว่ามันจักว่าฝนตก
มันจำเป็นเนี่ยไป
อืม โอ้น้องนกเป็นยังไงเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ได้มื้อนี้ได้เศร้าเมื่อย <laughs> โหดโฟครับ นี่แหละบรรยากาศตลาดบ้านเฮาก็ได้ครับของสื่อของขายอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาล
อยากให้ซื้อที่ไหน อยาก
ปลาเขียแล้วแต่ปลาเขียน้ำตัวนี้ ปลาจระเข้ ขายแบบฝนตกๆนี่แหละพี่น้อง เอาแบบฝนตกๆนี่แหละวันนี้ โลเท่าไหร่แม่ปลาแข
ต้นนั้นสองร้อยต้นนี้สองห้า
โอ้ ตัวนั้นปลาเครื่องไงบอกคือปลาแขคือกันพูดนั่น ปลาแขคือกัน โอ้ปลาแขไง
ปลาตัวนี้เป็นปลาไทยเบิดเลยโตมัน ปลาตัวนี้
อืม ตัวใหญ่เลย
กิโลสี่ขีด
กิโลสี่ขีดแล้วว่าสองร้อยแล้วว่าแสดงว่าโลละเท่าไหร่พี่น้อง
นี่ สองแปดเอื่อย
โอ้สองร้อยแปดสิบ
กิโลสี่ขีดจ้ะ
โอ้ผักไร
จะคั่วบอกมันคั่วอะไรเอื่อยตัวนี้ง่ายดอกคั่วขายสามร้อย โอ้ยคั่วให้พี่ซื้อ
ไป เข้ากับสีได้เมื่อแล้วพี่น้องคนแม่ค้าพ่อค้าท่านนี้ก็ ลูกโจ้งครับร้านเสื้อผ้าเรียบร้อยเลยว่าได้มาครับ นี่ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ สุดยอดเลย สู่ชีวิต สุดยอดเลยผู้ใดก็สู่ไปพี่น้องครับกำลังใจครับทุกคนทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นบ้าน นอกบ้านหน้าเฮาครับยามฝน เฮ็ดจังได๋ได้ครับรายจ่ายมันก็คือเก่า รายได้มันบ่คงตัว เดี๋ยวแนวนี้แหละครับ